ส่วนฉัน มาลาย ลง ยวน หัน กุหลาบอาบฝน กุหลาบจากต้น ของฝน ทาน มาลี เป็นพี่สาว ผิวก็ขาวเหมือนไข่ ส่วนตัวฉัน มา ลาย ก็สดใส เรื่องรุ่ง มาอยู่กัน พร้อมพระ
ทำไมจ๊ะ
ที่บอกรักเสียภัย มาลายก็รักอยู่ในใจ ไม่อยากให้ใคร มายุ่ง พี่สิงห์ บอกรักมารีเนี่ยจะแย่งพี่ ไม่ได้ พี่จะมาห้ามฉันทำไม เพราะ อีมาลัยก็มุ่ง พี่นี่รักเสียภัย
ทำไมล่ะ
จะขอ มอบกายให้เขากอด
น่าเกลียด
จะให้จับเอวจับอก
ดูท
พี่จะไม่ต้องสะดุ้ง เขาขออะไรก็จะให้ ทั้งหมดไส้ หมดพุง
ำน่าเกลียดจริงๆเลย
อะไร พี่ไร ไม่พอใจอะไรคะ
นี่พี่ลี
ทำไม
ฉันรู้นะพี่คิดอะไรอยู่
คิดอะไรล่ะ
แต่ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าพี่สิงห์ไพรเนี่ยเขาไปบอกรักพี่ตอนไหนไม่ทราบฮะ
เอ๊ะอะไร ถึงเขาจะบอกรักหรือไม่บอกรัก แต่ฉันก็ขอเตือนไว้ก่อนนะ ในฐานะฉันจะเป็นพี่สาวคนโต ก็รู้นี่ ว่าพี่สิงห์ไพร เขาไม่ใช่พี่แท้ๆเพราะฉะนั้นพี่สิงห์ไพรฉันจองพี่สิงห์ไพรต้องเป็นแฟนฉันคนเดียวแต่หากว่ามายุ่งแล้วก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนฉันตบปากแตกแน่
อ้าวพี่จะตบฉันเหรอฉันก็มีมือมีเท้าเหมือนกันถ้าพี่ตบฉันก็จะตบกลับให้ดู
อ้าวอ้าวอีไล
ทำไม
เป็นน้องคุณนะ
เป็นน้องแล้วไงเรื่องอื่นฉันยอมเรื่องผู้ชายฉันไม่ยอมอยู่แล้ว
อ้าวพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็สวยเลยโดนตบเลย
หยุดกันสักทีได้ไหม นี่พี่มาลี
พี่มาลัยฉันถามพี่จริงๆเถอะนะพี่สองคนก็เป็นพี่น้องกันพี่จะมาทะเลาะกันทำไมฮะ
ไอ้กุหลาบ ใช่ทะเลาะกันอยู่ได้นี่กุหลาบพี่ว่านะไปช่วยแม่จัดร้านขายของดีกว่าอย่าไม่ยุ่งไอ้พวกบ้าผู้ชายเลย
น่ารำคาญอ่ะ อ้าวนี่นี่ อยู่บ้านใครเนี่ย
เดี๋ยวโดนไล่
พี่มาลีฉันบอกให้เงียบไงฉันจะไปหาแม่
อะไร
และฉันจะไปฟ้องแม่ด้วยว่าพี่สองคนทะเลาะกันด้วยเรื่องผู้ชาย น่ารำคาญ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องสักคนเลยไม่มีน้องคนที่หลุดที่นั่นเฮ้ย
วันก่อน
เนี่ย บอกไว้ก่อนเลยนะ
คนเดียวครับ
เป็นลูกน้องนี่อยู่เฉยๆอย่ามายุ่ง ถ้าเสนอหน้าเมื่อไหร่นะโดนตบเรียงตัวแน่ฉันบอกเลย
มึงโดนแน่มึงโดนกูตบแน่
ไม่กลัวเหมือนกันแหละ
อย่าไปกลัวมัน
มึงระวังตัวไว้เลยบอกไว้ก่อนเลยนะแม่ใครจะสะเดาะเคราะห์รีบมาเลยนะคะเดี๋ยวไม่มีเวลานะคะ
ใช่
เอามา
ทำไม
พูดนี่อยากหาเรื่องใช่ไหม
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
อ้าวก็ได้
เอาไง
มึงกับกูนี่เห็นดีกันแน่เฮ้ยไปพวกไว้จัดการ
เดี๋ยวจัดการเลย
ทำไม
นี่อีสารวอนวอนบอกอีหอกทิม
เป็นไงเป็นไง โอ้โห แหมทำจิ้มลิ้มสลันแน่นะอีตำแยหัก
โอ๊ยฉันจะขอไถ่ถามด้วยความรักแหม จะทำสาบสักกี่อันแล้วไม่ขวัญใจ โอ๊ยยังไง
ทางของโอ้ยดูนี่รูปร่างมันนี่มานี่เลยมานี่เลยปรึกษากันเลย
สุดยอด ได้เนี่ย
ฉันรู้ว่า
ฉันรู้ว่าสิงไพดีกว่าเร็ว
อีไลเนี่ย
รีบไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน
น้องฉันมันชอบคนคนเดียวกันพี่สิงห์ไพร
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องไปหาพี่สิงห์ไพรและฉันนี่จะต้องไปทางรัฐค่ะถ้าไปข้างหน้าแล้วเลยเดินเจออีไลเนี่ยไม่ทันมันแน่
แน่นอน
ไปเลยเดี๋ยวเราไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเรารีบไปดีกว่าเออมันจะไม่แบบนี้ไป
ไปไปทางรัฐใช่
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ